ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับช่วงนี้ส่งความสุขที่ร่วมเสียงสาวๆจากรุ่งขึ้นยืนครับ ทักทายด้วยสำหรับทีมงานของโตเอ่อ โตออโต้ซาวครับ มาถึงทีมงานของ เอ เอส Sound ด้วยนะครับ
โอเค คนสวยทั้งด้านล่างและด้านบนเวทีพร้อมแล้วสำหรับการโชว์พร้อมแล้วที่ออกสตาร์ทพร้อมๆกัน พร้อม one two go อีกเต้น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  ทักทายทีมงานของกันเองออดิโอ ต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่เรื่องของงานโชว์เครื่องเสียงติดรถยนต์ครับ
วันนี้นอกจากบันทึกสดในที่นี้แล้วนะครับเรายังนำเทปบันทึกนี้ ไปเปิดที่เว็บไซต์ ออโต้ขีดขับ ดอท คอม ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่มาร่วมตรงนี้ครับ รวมพร้อมๆกันมาประชาสัมพันธ์พร้อมๆกันเรื่องราวของการโชว์สุดยอดความตระการตาการดีไทยและ detail ต่างๆเรื่องราวของเครื่องเสียงติดรถยนต์ครับ ทักทายด้วยสำหรับทีมงานสอจงเจริญแอร์แอนด์ซาวน์นะครับ ทักทายด้วยสำหรับทีมงาน โอ เอ็ม พี Sound นะครับ ร้านค้าใดที่ยังไม่ส่งนำบัตรนะครับส่งมาด้านหน้าบูธหน้าบูธให้ส่งให้น้องเลยนะครับแล้วส่งต่อความมาขึ้นสู่เวทีครับ ซูมุคาออดิโอย้ายไปอยู่ ตลาดปลวกแดงพลาซ่าแล้วนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด แซนซาวทักทายแซนซาวด้วยนะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ เรื่องราวของความบันเทิงตัวนี้เต็มรูปแบบกับพวกเราครับ ทักทายทีมงานของชลบุรีออโต้เซ็นเตอร์ด้วยนะครับ รวมถึงทีมงานของมิตซู วิวัฒน์พาณิชย์นะครับ บริษัทระยองอีซูซุเซลจำกัดครับ ทีมงานทาทาฟอร์ดเอ็กบวกแดงด้วยฮะ รวมถึงอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ของ ร้านประดับยนต์ด้วย รถของ เอ็น เอ Sound ด้วยนะครับส่งสคริปต์มาอีกหนึ่งรอบเลยครับเนื่องจากเปียกไปแล้วนะครับ พี่ออสส่งนางสคริปต์มาใหม่ด้วยนะครับ บริการสดทันที่นี่นะครับ ซี เค Plaza สี่แยกรถบวกแดงเลยครับกับประการการโชว์เครื่องเสียงครั้งที่หนึ่งครับ